ครับ สวัสดีครับ ผมนายนิสิตสิริมานกิจ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง AI กับงานด้าน Sound Engineer นะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความรู้จักก่อนนะครับว่า AI คืออะไร AI ย่อมาจาก Artificial Intelligence นะครับ คือปัญญาประดิษฐ์ หรือระบบประมวลผลที่มีการวิเคราะห์เชิงลึกคล้ายความฉลาดของมนุษย์ และสามารถก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่เป็นการกระทำได้นะครับ เช่น โปรแกรม Siri ในโทรศัพท์ iPhone นะครับ เมื่อเรากดใช้งานเราก็พูดเป็นคำสั่งเข้าไปตัวโปรแกรม Siri ก็จะประมวลผลแล้วก็หาคำตอบมาให้เรานะครับ Sound Engineer คืออะไรนะครับ Sound Engineer ก็คือวิศวกรเสียง คือผู้ที่มีความชำนาญและมีความรู้ในการจัดการด้านเสียง ในกระบวนการและก็ใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องทางด้านอัดเสียง ได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็รวมถึงบันทึกเสียงลงในสื่อต่างๆ ทั้งอนาล็อกแล้วก็ดิจิตอลนะครับ ก็อย่างเช่นอัดเสียงเพลงหรือว่าตัดต่อเสียงอะไรเงี้ยครับ มี mix เสียงอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนตัวก็คือไม่ได้ทำงานด้านนี้นะครับ แต่ว่าเคยลองใช้งานบ้างนะครับ ก็เลยมาพูดหัวข้อในเรื่องนี้นะครับผม การประยุกต์ใช้งาน AI กับงานด้าน Sound Engineer นะครับ ก็คือจากการที่ผมทดสอบก็คือผมใช้ AI แยกเสียงต่างๆ จากเพลงนะครับ ก็คือจะแยกเสียงนักร้อง เสียงกลอง เสียงเบส เสียงเปียโน แล้วก็เสียงอื่นๆนะครับ ออกมาจากตัวเสียงเพลงนะครับ Tool ที่ใช้นะครับก็จะเป็นตัว Library ที่ชื่อว่า Spleeter นะครับ เขียนด้วย Python แล้วก็ TensorFlow นะครับ โดยในตัว Library จะมีโมเดลที่พร้อมใช้งานเตรียมไว้ให้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลิงก์ของตัว Library นะครับ เราสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ โดย Library ตัวนี้จะมีสามารถแยกได้ 2-5 เสียงนะครับ ก็คือตามตัวนี้เลยนะครับ ก็สามารถลองเล่นดูได้ครับ ทีนี้การทดสอบนะครับ ผมจะทดสอบแยกเสียงของเพลง How You Like That ของวง Blackpink นะครับคำสั่งก็คือจะใช้ splitter separate แล้วก็ตามด้วย -i แล้วก็ชื่อไฟล์เสียง mp3 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมจะแยกเป็น 4 เสียงนะครับ ก็คือ output ออกมาจะได้เป็น 4 เสียงนะครับ หลังจากเราพิมพ์คำสั่งเสร็จก็โปรแกรมก็จะรันแล้วก็จะแยกเสียงออกมาให้นะครับ การทำงานของโปรแกรมก็คือเราจะส่งไฟล์เสียงต้นแบบเข้าไป แล้วก็ตัว Spleeter ที่เป็นตัว AI จะประมวลผลแล้วก็แยกเสียงออกมาเป็น 4 เสียงนะครับ ก็คือมีเสียงร้อง เสียงนักร้อง เสียงเบส เสียงกลอง แล้วก็เสียงอื่นๆนะครับ ผมจะลองเล่นเสียงเพลงตัวต้นแบบก่อนนะครับ
저 지하까지 엊그저럼
ตัวเสียงต้นแบบก็จะมีทั้งเสียงกลองเสียงดนตรีแล้วก็ครบทุกเสียงนะครับ ทีนี้มาดูหลังจาก AI แยกออกมาอันนี้เป็นเสียงร้องนะครับ
바닥을 뚫고 저 지하까지 엊그저럼 잡겠다고 저 높이 두 손을 뻗어봐도
ต่อไปเรามาดูเสียงเบสนะครับ เสียงเบสก็จะเบานิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นเสียงออกโทนต่ำๆ อันนี้เสียงกลองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงอื่นๆนะครับ ครับ ก็ ตัวนี้ก็จะจบการทำงานของตัว Library ที่ว่าเป็นตัว AI แยกเสียงออกมานะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ
Pink in your area. 보란 듯
สรุปนะครับ จากการทดสอบใช้งานแยกเสียงได้ผลค่อนข้างดีนะครับ Sound Engineer สามารถนำเสียงต่างๆ ไปใช้งานต่อได้ จะเห็นได้ว่า AI เข้ามามีบทบาททุกสายงานหลากหลายอาชีพ แล้วก็เนื่องจาก AI สามารถเรียนรู้และหาผลลัพธ์ต่างๆ ให้เราทำให้มนุษย์มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ที่สำคัญอย่าลืมดูเรื่องลิขสิทธิ์ต่างๆด้วยนะครับ ในการที่เราเอาเพลงต่างๆมาใช้นะครับ ขอบคุณครับ